ครับสวัสดีครับบันทึกณวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กับเรียนขออนุญาตนะครับ กับเรียนขออนุญาตวันนี้เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ว่ากันเฉพาะพระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นภาคต่อนะครับของ พระอาจารย์เชื้อหนูเพ็ชรนะครับหรือหลวงพ่อเชื้ออนุวชิโรภิกขุนะครับ วัดสะพานสูงบางซื่อ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ยุคนะครับยุคกลางนะครับยุคกลางค่อนมาทางยุคใหม่ นะครับก็ถือว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยผมได้บอกกล่าวกันมานะครับถึง4ตอนนะครับถึง4ตอนในตอนนี้เป็นตอนที่5นะครับ เป็นตอนที่5นะครับเราก็จะมาบอกกล่าวเล่าถึง นะครับโดยมีนะครับ เอกสารอ้างอิงนะครับ เอกสารอ้างอิง นะครับก็คือหนังสือนะครับหลวงพ่อเชื้อหนูเพ็ชรอนุวชิโรภิกขุ นะครับ ถือว่าหนังสือ เล่มนี้นะครับ ทุกท่านนะครับน่าจะคง ได้ ผ่านหูผ่านตาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ของพระเกจิคณาจารย์นะครับ ผู้ปิดทองหลังพระในวงการพระเครื่อง ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับพูดถึง ผมลดนิดนึง นะครับ พูดถึง พระเทต้องบอกเป็นพระเทนะครับเพราะเป็นพระพิมพ์หน้าเดียว นะครับแล้วไม่ได้เป็นพระ รูปเหมือนรูปหล่อหรือพระกิ่งพระชัยวัฒน์ที่เป็นแบบลอยองค์ นะครับถือว่าพระเทเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพระเทที่นำ เนื้อหาชน มวลสารกระแสเชื้อ เนื้อโลหะที่เหลือจากการเทพระกิ่งนะครับการเทพระกิ่ง นะครับ นำมาหล่อหลอมอีกครั้งหนึ่งนะครับหล่อหลอมอีกครั้งหนึ่งในวาระนะครับหรือไม่เช่นนั้นท่านจะเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บช่อชนวน สายสูตรที่ เหลือนะครับหรือที่เหลือนะครับหรือที่เหลือจากที่เราเวียนนะฮะเวียนช่อชนวนสายสูตรแล้วนะครับ แล้วไม่มากพอในการที่จะเทนะครับที่จะเทเป็นพระกิ่ง นะครับเป็นพระกิ่งพระรูปหล่อพระรูปเหมือนอะไรต่างๆท่านก็จะนำมาเป็นทำเป็นพระเท นะครับพระเทหน้าเดียวนะครับ ซึ่งจะใช้เนื้อโลหะที่น้อยกว่านะครับเนื้อโลหะที่น้อยกว่า นะครับ ภาพที่เห็นอยู่นี่เป็นนะครับ พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ พระพิมพ์เนี่ยนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2505 นะครับสืบเนื่องมาจากนะครับ สืบเนื่องมาจาก นะครับ การจัดสร้าง นะครับ พระรูปหล่อเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกกันนะ หลังเตารีดนะครับหลังเตารีดนะครับ ของวัดคอกหมูนะครับของวัดคอกหมูนะครับ แล้วท่านก็เป็นผู้ดำเนินการการจัดสร้างให้กับวัดคอกหมูนะฮะเราลองไปศึกษาดูนะฮะ พระรูปเหมือนนะครับพระรูปหล่อหลังเตารีดเนี่ยนะฮะที่จัดสร้างรุ่นแรกนะครับของในนามของ พระอาจารย์ทิมนะครับธรรมวโรนะฮะ วัดช้างให้เนี่ยนะฮะที่จัดสร้างกันครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2505 นะครับ ก็มีการที่จะมาเทหล่อ เนื้อเชื้อโลหะกันที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปเทหล่อเนื้อเทโลหะกันอยู่ที่ วัดช้างให้นะครับรวมถึงนะครับ หล่อแล้วนำมาปั๊มซ้ำนะฮะก็ลองศึกษาดูถือว่าเป็นนะครับเป็นพระดีที่มีพุทธคุณสูงแล้วก็มีราคามาก นะครับหลวงพ่อเชื้อหรือพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรท่านก็ทำของท่านขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบล้อพิมพ์ที่ล้อเลียนมานะฮะเพราะพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรกับ พระอาจารย์ทิมนะครับธรรมวโรเนี่ยวัดช้างให้ในท่านเป็นสาธรรมิกกันนะครับก็ถือว่า สนิทสนมกันครับเนื่องมาจากที่พระอาจารย์ ทิมธรรมวโรท่านมานะครับท่านมาสร้างสาธารณประโยชน์สร้างสาธารณกุศลมาบำเพ็ญ นะครับบุญกุศลที่วัดปราสาทนะครับมาพักนะครับมาพักอยู่จำพรรษาอยู่จำวัดที่วัดเอี่ยมวรนุช นะครับก็ถือว่าเป็นนะครับ วัดที่อยู่ย่านเดียวกันนะครับกับวัดสะพานสูงบางซื่อนะฮะก็ถือว่าท่านก็ไปมหาสู่กันนะครับถือว่าเป็นสาธรรมิกกันก็ดูเอกลักษณ์นะครับดูเอกลักษณ์พิมพ์ทรงนะครับดูโค้ด นะครับดูโค้ดนะครับถามว่าผมว่ามีของเก๊ไหมมีนะครับ มีนะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดนะครับดูธรรมชาติของ เนื้อโลหะนะครับต่อไป นะครับก็เป็นพระ พิมพ์ผงสุพรรณนะครับ พระพิมพ์ผงสุพรรณจริงๆแล้วเนี่ยท่านเทหล่อไว้ครบแหละครับเบญจภาคีนะฮะ นะครับสมเด็จบางนางหนานะครับ ท่านว่าไว้พระรอดนุ่มหนุบในคล้ายสีผึ้งนะฮะ ก็ทั้งซุ้มกอทั้ง นะครับทั้งนางพญาด้วยได้ด้วยนะฮะ ก็อันนี้เป็นพิมพ์ของพระ ผงสุพรรณอันนี้ตามที่ผมรวบรวมมานำเสนอให้นะฮะจริงๆแล้ววัตถุมงคลของท่านมีเยอะนะครับแต่กระสานท่านเซ็นเอาไปไหนต่อไหนกันไปทั่วประเทศนะครับแจกทหารตำรวจตระเวนชายแดน นะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงนะครับเป็นช่วงระยะเวลาที่มีสงครามเย็นนะครับสงครามเย็น นะครับเท่าที่ผมรู้มาว่ามีทหารนะครับ เขาเรียก กองร้อยหรือกองพันนิรนามเนี่ยนะครับกองร้อยหรือกองพันนิรนาม333ก็ได้วัตถุมงคลของท่านไปเยอะท่านทำแจก สร้างเอาไว้ให้ไปรบกันที่นะครับสมรภูมิ นะครับเวียดนามกับลาวต้องบอกอย่างนี้นะฮะสงครามช่วงนั้นนะฮะแล้วก็ยังมีสงครามเกาหลีอีกอะไรอีกนะครับ ก็จะเห็นได้จากนะครับวัตถุมงคลของท่านนี้ถือว่าผ่านศึกสงครามอย่างโชกโชยมานะครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ถึงเป็นทหารผ่านศึกเก่าเยอะนะครับ ขออนุญาตเป็นภาพนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่พบเห็นได้บ่อยครั้งนะครับเป็นพิมพ์ทรงจิตรลดานะครับทรงจิตรลดาที่มีก้านฐานบัวนะครับถือว่าเป็นอีกพระพิมพ์หนึ่งก็เป็นเนื้อทองเหลืองต้องบอกอย่างนี้เป็นทองเหลือง นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับทองเหลือง นะครับก็ให้ดูตกแต่งแทงตะไบดีๆดูด้านข้างดีๆ นะครับดูรายละเอียดดูความตึงของเนื้อโลหะดูนะครับ กระแสความเก่า นะครับดูความย่น นะครับของผิวโลหะ นะครับ พระยุคนี้เขาเรียกว่าเป็นเกล็ดแล้วนะฮะต้องขึ้นเกล็ดกระดี่ นะครับขึ้นเกล็ดกระดี่มีรูขุมขนของ ทรายนะครับของทรายของผิวทรายของหล่อบักไม้พิมพ์ต่างๆให้ดูรายละเอียดนะครับ ผมไม่บอกตำหนินะครับไม่บอกตำหนิบอกไปเดี๋ยวโดนนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นหนึ่งพิมพ์หนึ่งที่พบเห็นจะเจอนะพิมพ์นี้มันจะแจกเด็กๆผู้หญิง นะครับเป็นพิมพ์ นะครับ ศิวลี นะครับศิวลีทรงธุดงค์ปางธุดงค์นะฮะพิมพ์นี้ก็มีทั้งพิมพ์เป็นเนื้อโลหะกับเนื้อผงนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังอันเนี้ยนะครับเป็นหลังติดไม่เต็ม นะครับเป็นหลังติดไม่เต็มนะฮะปั๊มโค้ดก็เลยจะ เห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็ต้องให้ดูแล้วก็จดจำลักษณะไว้นะครับจดจำลักษณะไว้นะครับ นะฮะจดจำเนื้อโลหะที่มีความเก่านะฮะ นะครับ ด้านหลังก็ติดไม่เต็มเพราะว่าเป็นพระเทนะฮะพระเทนอนนะครับอยู่ในบล็อกนะครับอยู่ในบล็อก นะครับหิน นะครับเขาเรียกปูนขาวหินปูนขาวเขามาทำบล็อกแม่พิมพ์ นะครับ ดังนั้นขนาดไซซิ่งนะฮะก็จะมาตัดมือตัดกันข้างนอกนะครับ ก็จะมาใช้ สิ่วตอกนะครับบางครั้งใช้สิ่วตอกบางครั้งใช้เลื่อยแล้วก็มาตกแต่งแทงตะไบนี่ก็จะเห็นรอยตะไบหยาบๆอยู่นะครับที่เขามาแทง นะครับก็ให้ดูนะครับอันนี้โคตรติดไม่เต็มนะครับโคตรติดไม่เต็ม นะครับ ก็แจกเด็ก นะครับแจกเด็กแจกคนแก่นะครับ ต่อไป นะครับพิมพ์นางกวัก นะครับก็ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง นะครับ ที่มีผู้คนหยิบยกขึ้นมานำเสนอนะครับหยิบยกขึ้นมานำเสนอหยิบยกขึ้นมาบอกกล่าวเล่าถึงกัน นะครับก็ให้เห็นเส้นสายของ นะครับของความคมชัดลึกของมิตินะครับของเอกลักษณ์นะครับการกดปั๊มบล็อกแม่พิมพ์นะครับก็ด้านหลังก็อย่างที่เราทราบกันตัวยันอะนะครับยันอะนะครับต่อไป นะครับ พิมพ์สมเด็จพระคะแนนนะครับเป็นพิมพ์พระสมเด็จพระคะแนนอันเนี้ยนะครับผมหยิบยืมมาจากของ พี่ชัยชุมพร นะครับก็ไม่ได้เจอกันหลายปีนะครับแต่นี่เขาอนุญาตผมกันไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ลงในหนังสือนะครับลงในหนังสือกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ยังช่วยนะครับผมไม่ได้เอาหนังสือไปให้เขาฟรีเขาซื้อเขาบอกเขาซื้อเองเขาอดทนไม่ไหวหรอกเขาอยากอุดหนุนเขาอยากจะช่วยเขาจะเก็บหนังสือไว้เป็นที่ระลึก นะครับก็ เคยเปิดร้านอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะผมไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะผมก็ไม่ได้แวะเวียนเพียนไปหาละ นะครับต่อไปพิมพ์พระรอด นะครับเป็นพิมพ์พระรอดเล็กนะครับ ก็ขนาดไซซิ่งเล็กนะฮะนี่ถ้าไม่เลี่ยมเก็บไว้ก็มีสิทธิ์หล่นหาย ต้องบอกอย่างนี้เล็กจนสามารถหล่นหายแล้วก็ ยากกับการหาจุดเจอนะครับพอเลี่ยมนะครับก็จะ เป็นเลี่ยมแบบเก่านะครับ ก็เลี่ยมแบบเก่าก็ลองดูนะฮะเลี่ยมเนี่ยแบบเก่าเลยนะครับ ก็ฝีมือก็แบบช่างชาวบ้านโดยทั่วไปนะครับช่างราคาถูกสมัยก่อนเลี่ยมองค์20 บาท30 บาท นะครับ ช่างเลี่ยมตามร้านตัดผมต้องบอกอย่างนี้นะครับอยู่ตามร้านตัดผมเนี่ยฮะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เลี่ยมกันชนิดว่าสมัยก่อนเราต้องไปนั่งเฝ้ากลัวคนเลี่ยมเปลี่ยนพระกันนะครับ ก็ไล่เรียงเคียงลำดับให้ก็จะประมาณนี้ นะครับที่หยิบยกขึ้นมานำเสนอก็จะประมาณนี้ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันถึงลักษณะของพระเทนะครับ พระเทบางองค์ก็รู้ปีพศบางองค์ไม่บอกไม่ได้ว่าปีพศเมื่อไหร่ นะครับอย่างพระพิมพ์ของ พิมพ์จิตรลดาอย่างเงี้ยนะครับพิมพ์จิตรลดาพิมพ์พระศิวลีนะครับ พิมพ์นางกวักนะครับเป็นพระพิมพ์ที่นะครับ มีจำนวนเงินสร้างมากมายนะครับพอสมควรต้องบอกงี้มากพอสมควรนะครับเพราะทุกครั้งหลายครั้งท่านก็จะเทนะครับเหลือช่อชนวนสายสูตรมาแล้วก็จะเอามาทำเป็นพระเทเล็กๆน้อยๆแจกกันแต่ถือว่าที่นำหยิบยกขึ้นมานำเสนอเนี่ยหายากนะครับ ไม่ใช่พบเห็นจะเจอกันได้ง่ายๆเหมือนกันนะฮะบางพงบางพิมพ์นะครับดังนั้นนะฮะก็ลองไปศึกษาหาดูนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะพอเป็นแนวทางมีประโยชน์ให้ได้มาก นะครับในการที่จะเป็นคู่มือเก็บสะสมและเรื่องราวต่างๆนะครับที่ถือว่า ได้บันทึกเอาไว้ให้เป็นเกียรติประวัตินะครับกับพระเกจิคณาจารย์นะครับ ผู้ปิดทองหลังพระในวงการพระเครื่องนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ แล้ว ในครั้งคราวหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับเรื่องราวอะไรมาหยิบนำเสนอก็ ขอให้ได้ติดตามไป นะฮะเพราะว่าถือว่าวันนี้เรา นะครับ มาเรียนรู้นะครับผมยังเหลืออีก3ช็อตนะ เหลือพระเนื้อผงเนี่ยนะฮะอีก3ช็อตแล้วยังจะมี ช็อตพิเศษอีกอะไรอีกเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมานำเสนอนะครับว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรที่เราจะมานะครับแยกแยะชี้แจงอะไรกันได้อีกนะครับเกจิคณาจารย์องค์เดียวนะฮะก็ถือว่าเรา บันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ให้เป็นหนังสือแล้วก็เป็นเรื่องราวลงใน YouTube นี้นะครับเพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ยนะฮะได้ติดตามหานะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะในครั้งคราวหน้าเราจังจะมีเรื่องที่จะมาบอกเอา ที่เป็นเรื่องที่สืบเนื่องต่อจากนี้อีกนะครับก็ให้ได้ติดตามกันสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ